สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Lords Mobile Thailand ทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เรามีเว็บ Simulator นะฮะมาให้ดูกันนะเดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ให้นะกันนะฮะคือเป็นเว็บที่เอาไว้ดูว่าสายโคเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงในวันไหนนะอันนี้เรามาดูสัปดาห์ต่อไปนะวันนี้เป็นวันที่7มกราคมไม่7มกราคมสิ7มิถุนาแล้วนะฮะ ซึ่งเราจะมาดูตรงนี้นะฮะเราปรับตรงนี้เป็น7มิถุนาปุ๊บ แล้วเรากดไปที่ฮีโร่นะฮะเราจะดูว่าตัวไหนติดดาวบ้างนะฮะ วันจันทร์ที่จะถึงเนี้ยนะฮะคือเที่ยงวันของคนที่ดูคลิปเนี้ยก็จะเปลี่ยนดาวโคลอสเซียมนะฮะเราไว้เช็คสัปดาห์ต่อไปว่ามีตัวไหน ทีนี้ คือจากการคาดการณ์ก่อนนะเพราะเรายังไม่ได้ test อะไรเลย นะฮะ รอบนี้เนี่ยเขาจะเป็น skill Critical แล้วก็ Pierce นะฮะ Critical 75% หมายความว่าจะตีโจมตีแรงทะลุเกราะ 75% และ Pierce ก็ทะลุเกราะเช่นกันอีก 60% ทำให้ตีแรงมากนะฮะตีแรงมาก ทีนี้เรามาดูว่าตัวไหนมีประโยชน์บ้างโอเคครับอีกาดำ1ตัวมีประโยชน์เพราะอีกาดำติดดาวถูกไหมฮะตีทะลุเกราะอีกาดำจะเป็นหนึ่งตัวที่โหดมากๆอาสารสำหรับผมเฉยๆเพราะมันคือแท้งมันตีทะลุเกราะก็เท่านั้น นะฮะเงามรณะมีสิทธิ์โหดสำหรับสายฟรีนะมีสิทธิ์โหดแน่นอนครับตัวที่โหดมากๆคืออ้าวนี่เลยนักฆ่าปีศาจนะฮะนักฆ่าปีศาจ1ตัวในสายโดดที่มีประโยชน์มากๆในเกมโจมตีทะลุเกราะยิ่งมีประโยชน์มากเลยนะฮะ ทะลุทะลวงยิ่งกว่าเดิม ผู้ชี้ทางไร้ตัวตนสายเติม สำหรับผมเคยใช้มายังไม่เก่ง นะฮะ ที่เก่งแน่นอนคือสวยประหารครับสวยประหารคือตัวหนึ่งในตัวทีมโดดของผมนะฮะ work แน่นอน ปีศาจจิ๋วจอมป่วนแน่นอนครับเหมาะสำหรับทีมรับได้ด้วยนะฮะ ทีมปราบของเรานะก็จิ๋วอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะฮะดอนจิ๋วกุหลาบร้อยเรียง นะฮะแล้วก็ไข่ล่าง นะ สวยประหารคือแซ่ติดแน่นอน1ตัวพลีสสาวสนธยา ใช้สำหรับโดด5มีประโยชน์ฮะ แล้วก็ ตัวฮิลเนี่ยจะเหนื่อยหน่อยเพราะทีมโดดแม่งมาแรงละนะฮะดอนไม่ติดดาวก็จริงแต่ทีมโดด3ตัวมันติดดาวฮะ เอ๊ะติดไหม3ตัวไหมโจแอนนาติดปะวะ โจแอนนาไม่ติดโอเคติด2ตัวนะฮะก็คือ นักฆ่าและแซ่ นะฮะแต่พลีสก็ติด ฉะนั้นทีมโดดมีอะไรให้เล่นหลากหลายมากนะฮะ ส่วนนักรบมังกรโอเคมันได้ถึกแต่มันไม่มีประโยชน์เพราะว่าเลือดมันเยอะจริงแต่ว่ามันโจมตีเจาะเกราะสำหรับผมมองว่าอาจจะยังไม่มีประโยชน์นะกัน นักแปลงร่าง ฮีโร่ตัวแม่โกงนะฮะน่าจะโหดมาก พอสมควรอยู่ นะฮะคนมีก็คงไม่ต้องมานั่งดูคลิปผมแล้วเขาน่าจะลองสุ่มเองได้ละตัวนี้น่าจะดุอยู่นะถ้าผมเดานะ damage น่าจะรุนแรงอยู่ ก็ประมาณนี้ นะเซนทอร์เป็นตัวที่น่าจะดึง นะน่าจะดึง ไม่ให้ตัวกระโดดถลำไปข้างหลังนะฮะอาจจะมีประโยชน์ถ้าคนมีนะมันก็อาจจะ work อยู่นะฮะ ฉะนั้นถ้าในให้ผมฟันธงตัวที่จะ work แน่ๆคืออีกาดำฮะ นักฆ่าปีศาจนะฮะ แซ่จะใช้กับทีมโดดจะโดด3โดด4ได้หมดฮะ โดด3ก็จะเป็น311นะฮะ311โดยมีแท้งกับร้อยเรียงหรือ311โดยเป็น ไขลานหรือจิ๋ว นะฮะและอีกฝั่งหนึ่งเป็นร้อยเรียงก็ได้ นะก็โดด3ตัวโดด3ตัวไหนก็ได้ที่เรามีนะฮะนักฆ่าแซ่ดอนนักฆ่าแซ่โจแอนนาอะไรเงี้ย นะฮะแล้วแต่ที่เป็นโดด3ที่เรามีนะฮะส่วนถ้าโดด4ก็แน่นอนครับแซ่ นะฮะนักฆ่าปีศาจโจแอนนานักล่าที่สุด3เนี่ยนะฮะแล้วก็ดอน4ตัวคือตัวโดดนะฮะ ฮิลร้อยเรียงเป็นหลักนะฮะรอบนี้แต่ไม่รู้จะแทงตัวโดดไหวปะนะตัวโดดมันทะลุเกาะนะนักฆ่าแม่งเก็บตัวฮิลเร็วมากนะผมบอกเลยนักฆ่าจะเก็บตัวฮิลเร็วมาก นะเพราะมันทะลุเกาะ อย่ามองข้ามพีสาวสนธยานะฮะฉะนั้นมองไว้ประมาณนี้ก่อนนะทีมที่เอาไว้ดักทางผมยังไม่ได้ test เลยตอบไม่ได้นะฮะเดี๋ยวรอบเที่ยงเรามา test กัน นะฮะแล้วก็ แกะรอยอาจจะได้ใช้เพื่อชะลอทีมโดดบางตัวเพราะมัน stun และมันยิงแรงนะฮะแต่ยังไม่ชัวร์ผมเชื่อว่ารอบนี้อีกาดำจะ work กว่าด้วย damage ที่หนักหน่วงกว่านะฮะเราจะใช้โดด4อีกาดำก็พอได้ลุ้นนะ อันนี้โน้ตไว้ก่อนโดด4อีกาดำอาจจะได้ลุ้นนะฮะเงามรณะเป็นทางเลือกสำหรับสายฟรีที่ไม่ค่อยมีตัวโดดก็ใช้ควบคู่กับนักฆ่าปีศาจและแท้งดีๆสักตัวหนึ่งนะฮะ ตามด้วยอีกาดำผมเชื่อว่าน่าจะพออยู่รอดนะฮะลำแสงสีเลือดในมุมมองผมไม่ค่อยเก่งนะไม่ค่อยเก่ง นะฮะ ผู้สืบทอดความมืดมันทะลุแต่มันเป็นเวทอะ ความโจมตีมันทะลุ critical มันไม่ใช่ magic critical นะฮะผมว่าผู้สืบทอดความมืดไม่น่าจะมีประโยชน์นะกันนะ ในรอบนี้ นะฉะนั้นผมมองว่าอีกาดำเป็นหนึ่งในตัว key ฮีโร่นะในการเล่นรอบนี้นักฆ่าปีศาจเป็นหนึ่งในนั้นแซ่ต้องอยู่ในทีมโดดถึงจะมีประโยชน์นะฮะปีศาจจิ๋วผมเชื่อว่า buff ที่ได้ไม่ค่อยมีประโยชน์ขนาดนั้น นะฮะ ที่เหลือก็ ทีมโดดน่าจะยืนนะฮะทีมปราบน่าจะเล่นได้ นะเวทไม่น่าจะมีประโยชน์ในรอบนี้เลยนะฮะเพราะในเมื่อโดดมันเด่นขึ้นมาขนาดนั้นแล้ว ตัวแท้ง ก็น่าจะหนีไม่พ้นครับกุหลาบ อาสันเพราะมันติดดาวแค่นั้นเองนะถ้าคนมองแค่นั้นอะ แล้วก็เซนทอร์ นะโอเคผมฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะกันนี่เป็นการคาดเดานะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในโคลอสเซียมของวันพรุ่งนี้เที่ยงนะวันนี้ผมอัดคลิปตอนเที่ยงคืน23 นาทีนะฮะ เป็นวันที่ 7 มิถุนายนนะโอเคเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกด subscribe นะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผลงานครับผมสวัสดีครับ